HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับจารย์มุก
สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมทุกคนนะคะ
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว จารย์มุกและชามพลอยนะคะ ในรายการ HORO BRIEF สรุปดวงค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นของเดือนกรกฎาคม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ลัคนาราศีกรกฎค่ะ
ถูกต้องค่ะ ชาวกรกฎนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมทั้งหลายนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นชาวกรกฎ เป็นคิวชาวกรกฎของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
ความรักค่ะอาจารย์
โอ้โห อยู่ดีๆก็เอาความรักเลย
อยากมีความรัก
คือความรักเนี่ยของชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะผ่านช่วงซีซั่นที่แบบความรักแช่มชื่น เหมือนกันหัวกระไดไม่แห้ง เหมือนมีอะไรเข้ามาหล่อเลี้ยงนะคะ
อืม
ซึ่งณตอนนี้ถามว่ายังคงหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่องไหม ใช่ค่ะ คุณกำลังถูกความรักหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่อง อาจจะพากันไปท่องเที่ยว อาจจะพาไปช้อปปิ้ง อาจจะพาไป เข้า เรือนหอ อา อะไรแบบเนี้ยนะ คือถามว่าเฮ้ยมันยัง
เขารอรอ
เข้ารอรอเรือนหอ รอรอ
อ๋อเรือนหอต้องรอหอ โอเค
โอเค นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเออในมุมของความรักไม่ใช่ไม่ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะยึดขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากๆสำหรับดาวความรักของชาวกรกฎเนื่องจากว่าจริงๆแล้วดาวความรักของกรกฎคือดาวเสาร์
ค่ะ
ดาวเสาร์ตกมรณะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตกมรณะอีกสองปีครึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นน่ะสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ย มีคู่นะ มีคู่มาเนิ่นนานแล้วเราดีมาก
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกอะว่ายังแช่มชื่น แล้วก็เข้ารอรอนะคะ เข้ารอหอ
เข้ารอหอ
เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปช้อปปิ้ง ไปท่องเที่ยว ไปต่างประเทศ เดินทาง มีการแบบโยกย้ายอะไรพวกเนี้ยด้วยกันนะคะ ย้ายบ้าน ใช้จ่ายในเรื่องของการแบบย้ายบ้านหรืออะไรแบบเนี้ยเหมือนมีการใช้จ่ายร่วมกัน
อืม
มีแบบชีวิตคู่ที่ ที่ที่สเปนด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับคนที่บอกว่าไม่มีคู่ล่ะ ไม่มีคู่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ต้องห่วงคุณน่ะ ไอ้คนที่แบบคุณคุยคุยอยู่หรืออะไรแบบเนี้ย คือเชื่อนะคะว่ามันกำลังไปในทิศทางที่แบบคุณจะมันจะมาดีอ่ะ
ค่ะ
คืออีกนิดนึงอ่ะคุณจะต้องแบบได้ อาจจะแบบได้
ได้เขา
ได้เขา <laughs> ก็ก็เรียกอย่างนั้นก็ได้นะ บางคนก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะ
อืม อืม
อ่ะแต่บางคนถ้าเกิดบอกว่า long distance ก็ยังสวีทนะ ให้ตายเหอะ
ก็คิดถึงกัน FaceTime นู่นนี่นั่น
ก็คิดถึง long distance ก็ยังสวีทใช่มีโอกาสที่จะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกระอักกระอ่วน ฉันทนไม่ไหวละ ฉันยังเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อไปหาเขาให้ได้
โอ้โห
จริงๆ มันเหมือนแบบอยู่ในมุมที่เหมือนแบบ เฮ้ย ฉันแบบจะต้องจ่ายเงิน spend กับคู่
ข้างรักเลย
ข้างรัก spend กับคู่อะไรอย่างเงี้ย นึกออกบางคนถ้าเกิดบอกว่าอกหักนะ ใครบางคนอาจจะมีอาการอกหัก อกหักก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ ฉันอกหักฉันต้องเปย์เพื่อได้กลับคืนมาอะไรแบบนี้มันอาจจะต้องเดินทางไปหาเหมือนแบบจะต้องแบบ
อ๋อโอเค ฉันคลั่งมากตอนนี้
ใช้พลังใช้พลังสุดๆอ่านะต้องบอกแบบนี้นะคะ
คลั่งรักสุด ค่ะ
อ่ะต่อ
เรามาต่อที่การเงินดีกว่า
เอออ่ะใช่เราต้องมาต่อด้วยการเงินเพราะอะไรเพราะว่าในเมื่อบอกว่าแบบโหคลั่งรักมากๆทุกอย่างต้องสเปนเดี๋ยวไปเที่ยวแฟนเดี๋ยว ไปง้อแฟนเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเงินก็ต้องบอกเลยว่าคุณก็ต้องมีสิคะ
อ่า
เออไม่มีจะมีเอาเงินที่ไหนมาถลุง <laughs> ถูกป่ะ
<laughs>
คุณก็ต้องมีเงินมันก็ต้องมาเงินมันก็ต้องเข้าเออดวงของคุณเงินเข้าบอกได้แค่นี้แหละเงินเข้าแบบ ต่อเนื่องนะคะแล้วไอ้คำว่าเงินเข้าที่บอกคือเงินเข้าจากการทำงานเงินเข้าจากโปรเจกต์ใหม่เงินเข้าจากหลายช่องทาง
ค่ะ
เงินเข้าจากการเจรจาแล้วอีกไม่นานนะคะถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยกำลังรอโปรเจกต์กำลังรอเงิน ที่จะเข้ามาหรืออะไรต่างๆนะคะหลังสิบเจ็ดกรกฎาคมอันนี้เข้าของจริง
อ่าพร้อมถลุงเลย
แสงสิบเจ็ดกรกฎาคมเข้าของจริงใครบอกว่ากำลังรออยู่นะรออยู่เพราะมันจะมีเงินเข้าสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกก่อนสิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นเวอร์ชันเข้าแบบแอบๆเป็นเงินก้อนแต่เป็นเงินก้อนแบบแอบๆนึกออกป่ะแต่พอหลังสิบเจ็ดกรกฎาคมใครที่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรแอบๆเลยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้ออะไรทั้งนั้นไม่ได้เล่นอะไรเลย
อ๋อ
ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเงินจะเข้าแบบ โฉงฉางโจ่งแจ้งละก็คือค้าขายยังไงเจรจายังไงเปิดดีลยังไงก็คือได้เซ็นได้ตกลงปรงใจได้จ่ายมัดจำได้โอนเงินกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเงินเข้าสิคะ
การงานเลยค่ะอาจารย์อย่างนั้นการงานเลย
การงานเนี่ยบอกเลยนะโปรเจกต์ใหม่ๆกำลังจะเข้านะคะต้องบอกแบบนี้ว่าช่วงมิถุนาเอ่อเรื่องของตัวแบบงานของคุณเนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานเพื่อคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
สุดๆเออสุดๆนะมันเหมือนทำงานเพื่อคนอื่นแต่ว่าหลังวันที่สามสิบมิถุนาเรียกง่ายๆก็คือเปิดเดือนกรกฎาคมเข้ามาเนี่ยมันไม่ทำงานเพื่อคนอื่นแล้วคุณมันทำงานเพื่อเงินของคุณแล้ว
อ๋อ อืม
นึกออกปะมันทำงานเพื่อเงินของคุณมันทำงานเพื่อความ passion เพื่อความต้องการเพื่อความอยากเพื่อความอยากสุขสบาย
อืม
ได้เงินมาเพื่อเสวยสุขบ้างแล้ว
เพื่อตัวเองแล
เพื่อตัวเอง้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสเลยนะคะในการที่จะแบบทำงานหรือดิ้นรนอะไรต่างๆแล้วคุณได้นะ
ว ค่ะ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน มาในมือจริงๆแล้วอะ
ค่ะ
เพื่อที่จะถลุงต่อให้กับคนรัก
สุขภาพค่ะ
<laughs> สุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพเนี่ยก่อนสิบเจ็ดกรกฎาคมอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลยนะคะว่า
ค่ะ
ปลายมิถุนาถึงต้นกรกฎาคมถึงกลางกรกฎาคมเนี่ยมีโอกาสปวดเศียรเวียนเกล้าปวดหัวแล้วก็รู้สึกแบบมีโอกาสหน้ามืดด้วยนะหน้ามืดตามัว
ไมเกรนไหมอาจารย์
ไม่ถึงขั้นไมเกรนแต่มันหน้ามืดมันืวืดๆอะนะคะมันวืดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ ม นอนไม่พอหรือเปล่า
เออให้ระวังเรื่องความดันให้ระวังเรื่องของการใช้สายตามากเกินไปนะคะอันนี้อาจจะทำให้มีปัญหาได้อย่างบางคนถ้าเกิดอายุเยอะแล้วให้ไปตรวจสายตาบ้างก็ดีนะคะอ่านะคะเพราะว่ามันอาจจะมีในอิชชูของเรื่องของแบบต้อเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเข้าได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะในเรื่องของกล้ามนงกล้ามเนื้ออันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะกล้ามเนื้อหัวเข่า เอ่อบางคนที่บอกว่าเอ่อออกกำลังกายมากๆเลยอ่ะอ่ะพอมันขาดการออกกำลังกายมันมันจะงุนง่านนะเวลาออกกำลังกายใหม่ก็ให้ระมัดระวังตัวนิดนึง
ค่อยๆทีละ step ดีกว่า
ใช่ค่อยๆทีละ step ดีกว่าไม่งั้นกล้ามเนื้อจะฉีกได้พวกเส้นเอ็นข้อต่ออะไรเงี้ยมันขึ้นมาว่าจะมีโอกาสค่ะ
ค่ะ ค่ะ เสริมให้หน่อยค่ะอาจารย์
เสริมเหรอคะ
ค่ะ
การที่จะเสริมเนี่ยอยากให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำประปานะคะหรือว่าเป็นพวกแบบน้ำท่อน้ำน้ำประปาค่าน้ำค่าค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าดาวพุธของคุณนะมาทับอยู่ใน ลัคนาราศีกรกฎมากุมของคุณเนี่ยอยู่ตั้งแต่สี่กรกฎาคมจนถึงยี่สิบสามกรกฎาคมเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการให้การเจรจานะคะในเรื่องเอ่อไหลลื่นเนี่ยคือคุณควรที่จะไปเสริมในเรื่องของการทำค่าน้ำค่าไฟ
อืม ไหลรื่น น้ำดื่มได้ไหมคะ
น้ำดื่มไม่ได้ค่ะ
ต้องเป็นน้ำประปาหรือท่อน้ำประปา
ท่อน้ำใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยพื้นดวงของคุณนะมีดาวจันทร์สวยอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะไปสังวสังฆทานนะคะเกี่ยวกับน้ำดื่มใส่น้ำดื่มใส่อะไรด้วยลงไปเนี่ยอันนี้ก็จะดี
แต่อันนี้ต้องเป็นดวงส่วนตัวนะคะ ของแต่ละคนเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็สีอ่ะให้คุณใช้สีเขียวตอนนี้ใช้ได้เดือนนี้ใช้ได้ทั้งเดือน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ก็อย่าลืมไปจับกันเลยนะคะ ปังๆค่ะ
ปั งๆค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย